สวัสดีครับทุกคนสวัสดีชาว Ragnarok Mobile ทุกๆท่านเลยนะครับ ยังไงบ้างครับผมวันนี้วันพุธนะครับทุกคนเป็นยังไงบ้างเอ่ยวันพุธสดใสกันหรือเปล่าครับ <laughs> ถามสารทุกข์สุขดิบกันก่อนเนาะทุกคนเนาะวันนี้นะครับเรามากับธีม หมีนะครับหมีน้อยน่ารักเนาะหรือว่าเขาเรียกว่าตัวอะไรอะในเกมญี่ปุ่นอะ แต่ว่ามันคล้ายๆหมีอะทุกคน ที่มันชอบไปขโมยผัก ตามแปลงนาชาวไร่เขาอะนั่นแหละ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะไปทำ quest กันทุกคน quest รายวันเนาะแล้วก็ quest รายสัปดาห์ด้วย จะมีทั้งหมด2 quest นะครับที่เราจะมาพูดถึงวันนี้เนาะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เราพูดกันด้วยไปชมกันดีกว่ายื้อ โอเคครับทุกคนมาที่ quest แรกก่อนนะครับ นี่ก็เป็น quest ต่อเนื่องเนาะ ทำไมได้รับต้นไม้เหมือนเดิมอ่ะ มันวิ่งไปตรง ริมทะเลอีกแล้วทุกคน รดน้ำต้นไม้2วันเลยเหรอ นะ จริงด้วย กรอกน้ำมันเหมือนเดิมเมื่อวานปะเนี่ย quest กรอกน้ำเหรอ quest กรอกน้ำซ้ำกันปะเนี่ย อ๋อแล้วก็ กิจกรรมนะครับสำหรับ รายสัปดาห์เนาะนี่ทุกคนอย่าลืมลงคาฟ้านะครับตอน2ทุ่มเป็นต้นไปนะครับก็ให้เข้าก่อน2ทุ่มเลยนะครับสัก2ทุ่ม50เนี่ยเอ้ยไม่ใช่สักทุ่ม50เนี่ยเข้าได้แล้วนะทุกคน เข้าไปรอได้แล้วนะครับเพราะว่า มันจะมีเวลาเนาะที่แบบว่ากว่าเราจะเชื่อมตีไปแนวต่างๆนะครับแต่มันจะตีบอสไม่ได้เนาะในกิจกรรมคาฟ้ามันจะตีบอสไม่เข้านั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าย้ายแนวอ่ะมันจะมีเวลา ไม่ให้เราตีบอสนะทุกคนมันไม่เหมือนสมัยก่อนเว้ยสมัยก่อนมันย้ายปุ๊บมันตีได้เลยแต่ว่าสมัยนี้มันไม่ได้ทุกคนมันต้องรอเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปส่ง quest ก่อนทุกคน โอเคเรียบร้อยครับตัวแดง10ไปเยี่ยมมาก โอเคครับทุกคน ก็ สำหรับอย่างที่3นะครับที่เราจะมาทำกันเนาะวันนี้ ก็อย่าลืม login ให้เรียบร้อยนะครับ ทำ quest แล้วก็ต้อง login ให้ด้วยเนาะ ก็อย่างที่3ที่เราจะทำวันนี้นะครับก็คือ นี่ทุกคน ที่ผมไปลงโอ้ผิดอันนั้นหุ่นไลกา ที่ผมไปลง 6v6 มาเว้ยที่ผมลงคลิปไปอะว่าอะไรนะลิงชิงบอลอะ นี่ทุกคนเพื่อเก็บแต้มมาแลกเว้ยสัตว์ขี่เว้ยน่ารักป่ะน่ารักป่ะน่ารักป่ะอันนี้อันล่าสุดนะครับ อันนี้อันซีซั่นที่ผ่านมาเนาะผมเห็นคนขี่อยู่เล็กน้อยนะครับเมื่อก่อน อันนี้เห็นบางตานะทุกคนแต่ก่อน ผมก็เล่นมานานแล้วนะทุกคนแต่ว่า นี่อันนี้เห็นเยอะเลยนะครับเมื่อก่อน คนขี่กันว่อนเลย อันนี้ก็เห็นนิดหน่อย เคยเห็นสัก2ตัวมั้ง ถ้าได้เคยเห็นนะ อันนี้ก็เยอะแยะครับ น่าจะได้เป็นที่นิยมอยู่สักช่วงหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ส่วนแมวนี่ก็ เคยเห็นครับ เคยเห็นในวอลนะ อันนี้ก็เคยเห็นพี่ในกิวนะครับ ขี่อยู่ <laughs> น่ารักดีนะทุกคน เดี๋ยวนี่แหละ ซีซั่นหน้านี่แหละผมจะเก็บ เหรียญ แรกเว้ย อันนี้เห็น คูเซเดอร์นะครับ ชอบใช้กัน น่ารักมาก อันนี้ก็น่ารักทุกคนเห็นใน PVP เยอะเลย อันนี้ก็มีบ้างประปรายนะครับ นี่แต่ตัวน่ารักน่ารักอะทุกคน ทุกคนที่เก็บเหรียญครบแลกตัวไหนกันนะ มาพูดคุยกันได้นะครับ นี่ตัวนี้ตอนมาใหม่ๆทุกคนฮิตมากนะ แบบว่าขี่เต็มโพเทล่าเลยเว้ย นี่ตัวที่ผมจะแลกก็คือตัวนี้นะครับทุกคน แลกอันล่าสุดไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาตามเก็บ อันที่ผ่านๆมานะครับ ตัวที่เราอยากได้เนาะ เดี๋ยวแลกตรงธีมก่อน ตรงธีมนะทุกคน แบบว่า หมีไง หมีขี่หมี ชุดมาสคอต หมีแพนด้านะครับทุกคน นี่ทุกคนวิธีหาเหรียญก็คือให้เรามาลงนะครับ ตรงนี้เนาะ 6v6 นะครับ มันจะเป็น 6v6 ยังไงก็ไปดูคลิปในช่องได้นะครับ ก็อารมณ์เกมก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ ที่ว่าลิงชิงบอลน่ะ อันนั้นเป็นแค่ รูปแบบเกมหนึ่งนะครับ ในโหมดนี้เนาะ สนุกสนุกทุกคน เดี๋ยวนะ อันที่เราซื้อมาเมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ย ในจดหมายวะ ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวนะ ถ้าสังหรณ์ไม่ผิด เดี๋ยวเราดูในสมุดก่อนทุกคน ผมกลัวว่ามันจะเป็น นี่เหมือนตัวช้างหรือเปล่า เดี๋ยวนะ มันเป็นไข่เหรอ มันเป็นไข่มาให้เรา อ๋อ เดี๋ยวนะ เราซื้อแล้วเรียบร้อย แต่เราต้องไอ้นี่ก่อน อ๋อ โอเค นึกออกแล้ว นึกออกว่า มันเหมือนช้างที่แจกมานะครับทุกคน ไม่รู้ว่า ใครได้บ้างนะครับ คนที่ดูช่องเราเนาะ นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน อ๋อ โอเค มันต้อง โอเค น่าจะคล้ายกันนะครับทุกคน ถ้าเดาไม่ผิดนะ ผมว่าไม่ผิดจากที่ผมเดาไว้แน่นอน ผมว่าเหมือนช้าง เนี่ย เหมือนช้างทุกคน เดี๋ยวนะ นี่ ช้างตัวนี้ก็คือต้องเก็บเลเวลสัตว์เลี้ยงนะครับ ให้ครบ10ก่อนนะครับ ถึงจะเอามาฝากลงสัตว์ขี่ได้เว้ย แล้วเราก็จะขี่ได้ นะครับ ก็อารมณ์คล้ายๆกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ เลเวลน้อง หมีกันเนาะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูโดนัท ใช้โดนัทนะทุกคน ก็ จบไว้ได้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน ยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีความสุขนะครับ อย่าลืมลงคาฟ้าด้วย บ๊ายบายครับ ยื